สวัสดีค่ะ ฉันชื่อสุดาพรนะคะ ตอนนี้อายุ 50 ปีแล้ว ปัจจุบันเนี่ยเป็นแม่บ้านนะคะ เมื่อประมาณ 5 ปีที่แล้วอ่ะ ดิฉันก็เริ่มมีอาการแบบข้อเข่าเนี่ยเสื่อม โดยเฉพาะบริเวณหัวเข่า แล้วก็ไหล่เนี่ยเจ็บมากๆเลยค่ะ ทุกครั้งที่เปลี่ยนท่าหรือแบบขยับตัวเนี่ย ฉันก็รู้สึกว่าข้อต่อเนี่ยมันจะมีเสียงก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บ ฉันนะคิดว่าอาจจะเป็นแค่อาการปกติตามวัยของผู้สูงอายุนะคะ ฉันก็เลยแบบไม่ได้คิดอะไรเลย แต่พอประมาณปีที่แล้วนะ อาการของฉันเนี่ยก็เริ่มแบบแย่ลงเรื่อยๆเลยอ่ะ เดินเนี่ยก็ลำบาก ยืนนานๆเนี่ยก็แบบชาไปหมดเลยค่ะ ถ้าเกิดนั่งอยู่เนี่ยนะ ต้องเกาะผนังหรือว่ามีคนช่วยพยุงขึ้นถึงจะลุกขึ้นได้ เวลาเดินเนี่ยก็จะเดินแบบกระโผกกระเพกนะ งานบ้านเนี่ยหลายๆอย่างเนี่ยก็ต้องให้ลูกช่วยละ เช่นทำอาหารซักผ้า เพราะว่าขาเนี่ยเจ็บทำอะไรไม่ได้เลยอ่ะ ช่วงนั้นน่ะฉันทำอะไรเนี่ยก็ต้องระมัดระวังแขนขาก็ค่อยๆขยับ เพื่อหลีกเลี่ยงอาการปวดไหล่ โอ้โห ตอนนั้นนะขึ้นลงบันไดเนี่ย เดินกระโผกกระเพกดูลำบากมากๆเลยอ่ะ อาการพวกนี้มันน่ะชัดเจนขึ้นเรื่อยๆเลยอ่ะ ไปหาหมอนะคะ หมอก็วินิจฉัยว่าเป็นโรคข้อไหล่แล้วก็ข้อเข่าเนี่ยเสื่อม วันนั้นน่ะลูกสาวพาฉันไปหาหมอสุภกิจค่ะ ที่คลินิก หมอก็ได้แนะนำว่าให้ลองออกกำลังกายเบาๆที่บ้านน่ะ เพื่อจะเพิ่มความยืดหยุ่นของหัวไหล่ แล้วก็เลือกทานสารอาหารให้ครบถ้วนนะคะ คุณหมอเนี่ยยังแนะนำผลิตภัณฑ์ธัญพืชเพื่อกระดูกและข้อ Ovisure Gold ตัวนี้เลยนะคะ คุณหมอบอกว่าสารอาหารเนี่ยออกฤทธิ์ยูนิเวอร์จินเนี่ยนะ ที่มีในผลิตภัณฑ์ตัวนี้ดีมากเลยค่ะสำหรับข้อต่อ หมอได้แนะนำว่าให้ผู้ป่วยโรคข้อเข่าเสื่อมมาหลายคนแล้วนะคะ แล้วก็หลังใช้เพียง 3 เดือนเท่านั้นนะ เขาก็ไม่รู้สึกว่าเจ็บข้อหรือกระดูกข้อต่ออีกแล้วนะ ยังเห็นได้ชัดเลยอ่ะ ฉันก็เลยไว้ใจแล้วก็สั่งซื้อทันทีเลยค่ะ ความสุขเนี่ยมาเป็น 2 เท่าเลยนะ เมื่อได้โปรโมชั่นถึง 3 เนี่ยแถม 1 ค่ะ ฉันซื้อมาในราคา 3,458 บาทต่อ 1 กล่องนะคะ ดื่มแต่ละครั้งเนี่ยเราใช้แค่ 3 ช้อนเอง คำนวณออกมาแล้วก็ใช้ประมาณได้ 20 ครั้ง ซื้อมากับโปรโมชั่นเนี่ยราคาเนี่ยสมเหตุสมผลมากเลยค่ะ ไม่แพงเลย